ตอบคำถามเรื่องสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกับสัญญาซื้อขายที่ดินนะครับ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกับสัญญาซื้อขายที่ดินเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้คนละขั้นตอนของการซื้อขายที่ดินครับ เริ่มจากสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเนี่ยเป็นสัญญาที่ทำระหว่างผู้จะซื้อกับผู้จะขายนะครับ มักจะทำพร้อมกับการวางเงินมัดจำแล้วก็มีการนัดหมายว่าจะมาชำระเงิน แล้วก็นัดโอนกันเมื่อไหร่ครับ ซึ่งในรายละเอียดของสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเนี่ยก็จะต้องระบุข้อตกลงสำคัญสำคัญไว้ให้ครบถ้วนนะครับ เช่น ซื้อขายที่ดินแปลงไหนราคาเท่าไหร่ วางเงินมัดจำไว้เท่าไหร่ จะโอนภายในเมื่อไหร่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ข้อตกลงกรณีที่ทำผิดสัญญาครับ เช่น ถ้าผู้จะซื้อไม่มาชำระเงินส่วนที่เหลือเนี่ยจะทำยังไง แล้วก็ถ้าผู้จะขายเกิดเปลี่ยนใจไม่ขายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงครับ ที่เรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยก็เพราะว่าการซื้อขายเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ครับ เพียงแต่ตกลงกันว่าจะซื้อจะขายกันในเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็เมื่อไหร่นั่นเองครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่ง ถ้าใครต้องการความมั่นใจเนี่ยก็ให้คนที่มีประสบการณ์หรือทนายเป็นคนร่างให้นะครับ ส่วนสัญญาซื้อขายที่ดินน่ะจะต้องทำที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนะครับ ในวันที่เรานัดโอนกรรมสิทธิ์ครับ ซึ่งจะมีแบบสัญญามาตรฐานที่เรียกว่าหนังสือสัญญาขายที่ดินทด13 หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าพนักงานที่ดินจะเป็นคนทำให้มีการเซ็นชื่อแล้วก็ลงประทับตราโดยเจ้าพนักงานที่ดินครับ แล้วก็จะพิมพ์หลังโฉนดให้เรานั่นเอง ก็จะถือว่าการซื้อขายที่ดินเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ใครอยากได้ตัวอย่างสัญญาครับไปโหลดที่TaladTeedin .com ในหน้าบริการของเราได้ครับ